เปิดดวงลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้รับความสำเร็จยอดทะลุเป้า การเงินดีๆมีเข้ามาไม่ขาดสาย การงานให้โชคได้แบบเบิ้ลเบิ้ล สวัสดีครับทุกท่าน มาฟังดวงลัคนาราศีธนูเลยนะครับ ว่าดวงดาวจรเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จะส่งผลต่อ 7 เรื่องนี้อย่างไรบ้าง ดูแบบละเอียดเอาไปวางแผนลงมือทำก่อนรวยก่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้ และยังมีเลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับ เริ่มที่ตัวเราเลยนะครับ คนลัคนาราศีธนูจะเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้ครับ ดวงดาวเราเนี่ย มีทั้งดาวอังคาร ดาว ศุกร์นะครับ และดาวพุธนะครับ ไปโคจรอยู่ในภพสุภะครับ นั่นแหละครับ หมายความว่าเป้าหมายที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จไง ยอดจะทะลุทลายทะลวงเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรขอให้มีเป้าหมายที่ชัดเจน เหมือนเราชาวธนูวิ่งไปหาเป้าอยู่แล้วถูกไหมต้องเป็นคนตั้งเป้า แล้วมีมุมจะประสบความสำเร็จครับ ลุยทำเลย 2 ดาวพฤหัสบดีเราก็ยังเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองก็ยังครองราชาโชคถึงแม้จะมีพระราหูมาทำให้เราเขาเรียกว่าอึดอัดนิดหน่อยนะครับแต่เชื่อเหอะว่าเราก็เป็นดาวใหญ่อย่าได้กังวลนะครับแล้วฝากเลยนะครับว่า เดือนสิงหาคมเนี้ยเป็นเดือนที่ดวงดาวอยู่ในภพสุภะและก็ภพกรรมะนะครับอยู่ในมุมที่ดีเนี่ยดาวประจำตัวก็ยังเดินหน้าเพราะนั้นรีบลงมือทำ ฉวยโอกาส นี้ที่ดวงดาวดีๆลงมือทำให้ประสบความสำเร็จได้เลยเพราะถ้าหลังวันที่ 29 สิงหาคมไปแล้วครับ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวเราจะเดินถอยหลังพักองศาครับจะยากขึ้นขั้นตอนจะมากขึ้นโปรเซสจะเยอะขึ้นจะเหนื่อยขึ้นนะหรือสุขภาพก็จะมีผลต่อการใช้ชีวิตเราได้แต่ก่อน 29 สิงหานี่คือนาทีทองผ่องอำไพลุยลงมือทำได้เลยนะครับจะมีมุมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ต่อมาในเรื่องการเงินครับ ดาวการเงินเราคือดาวเสาร์นะครับถึงแม้จะเดินถอยหลังพักองศาอยู่เรื่องรายจ่ายที่คงไม่ต้องบอกอะไรกันมากเพราะว่าต้องมีจ่ายกัน มากมายพออยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้อาจารย์จะมาดูว่าถ้าจะได้นะได้จากไหนได้บ้างนะครับ1ครับ ดาวการเงินเราถอยหลังพักองศาไปติดต่อลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆคนเก่าๆงานเก่าๆเนี่ยมีผลนะครับที่ทำให้เราเนี่ยยังได้เงินได้ทองอยู่นะครับนะ2ครับดาวพุธเห็นไหมครับตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยก็ย้ายมาแล้วมาเล็งกับดาวเสาร์ดาวการเงินดาวพุธกับเสาร์เป็นคู่สมพลสมพลแปลว่าพลังแปลว่าต้องออกแรงต้องเหงื่อตกต้องลุยหน่อยจะดีและดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวอะไรเจรจาสื่อสารอ่อนหวานให้ทายพุธก็แปลว่าต้องพูดต้องขายต้องติดต่อต้องพูดคุยนี่ถ้าใครทำเกี่ยวกับออนไลน์ไลฟ์ส่งไลฟ์สด นะครับลุยเลยครับการขายการตลาดจะดีขึ้น ลุยทำนะและดาวพุธเนี่ยยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย แปลว่างานเราจะมีส่วนให้เราได้เงินไม่ว่าหยิบจับอะไรอยู่เขาเรียกไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเลือกงานตอนนี้จะมีงานเบิ้ลๆมาให้เราทำเราต้องรีบทำนะเป็นจังหวะที่ดีต้องลุยเลยนะนี่คือจุดที่จะได้เงิน2ดาวพุธมาจากเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักหุ้นส่วนมีส่วนสนับสนุนการเงินเราเพราะเป็นคู่มิตรเป็นคู่สมพล ติดขัดอะไรลองไปขอไปคุยกับแฟนไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุยกับหัวหน้าไปคุยกับสถาบันการเงินอะไรอย่างเงี้ยเงินทองก็จะมาแล้วนะครับแหมแล้วยิ่งวันที่18สิงหาอีกนะครับดาวอังคารย้ายออกไงก็คือคู่ศัตรูด้านการเงินหลุดไปเห็นไหมการเงินหลังที่18ต้องยิ่งดีขึ้นแถมดาวอาทิตย์มาแทนที่อาทิตย์กับเสาร์ก็เป็นคู่ธาตุไฟโอ้โหจะมีความกระตือรือร้นมีความคึกคักเงินทองจะเขาเรียกมาแบบไฟอะรวดเร็วเลยก็ได้อาทิตย์มาจากภพแล้วสุภะก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ หมายถึงวัดวาอารามไปไหว้พระไปทำบุญเสริมดวงได้หมด ตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำก็พิชิตเป้าได้ก็ได้เงินอีกเห็นไหมนี่มีแต่ได้กับได้เลยเห็นไหมครับเพราะนั้นจะมีแต่เขาเรียกคู่มิตรที่ดีนะและยิ่งวันที่27สิงหาอีกปลายเดือนไปแล้วดาวศุกร์คู่ศัตรูกับดาวการเงินเราก็ย้ายออกอีกอ้าวอันนี้ก็ยิ่งดีแล้วเหลือแต่อาทิตย์พุธเสาร์โอ้โหเงินทองผมได้บอกไงดีดีนะได้ทั้งเดือนได้ไม่ขาดสายแน่นอนถ้าทำตามที่บอกนะครับตรงนี้นะแล้วก็ประหยัดมัธยัสถ์นะอะไรที่ไม่ควรจ่ายก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะนะแล้วไปรีบลุยทำตามที่บอกเนี่ยจะสำเร็จได้เงินได้ทองอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาในเรื่องของโชคลาภเนี่ยโชคลาภคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ถอยหลังพระองศาแต่31กรกฎาคมนั่นหมายความว่าสิงหาเนี่ยถอยหลังทั้งเดือน ถอยหลังแปลว่าอะไรครับก็เลขเก่าๆเลยครับแปลว่ากรกฎาเสี่ยงโชคได้เลขไหน สิงหาคมตามทั้งเดือนเลยนะครับเลข6เนี่ยก็จะมาบ่อยหน่อยก็ได้6อยู่คู่กับ4 6 4อะไรแบบนี้นะครับ นะเพราะนั้นอันนี้ก็เสริมกันไปนะถ้ามองเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคคือเน้นเลขเก่าๆหน่อยแล้วพอหลังวันที่27สิงหาครับดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนมรณะได้ราชาโชคได้มรดกไหมช่วงปลายเดือนสิงหา2เลขที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอะไรแบบนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะ ออกนะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางได้นะครับตรงนี้หรือถ้าเรามองว่า โชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคอย่างเดียวหมายถึงอะไรได้บ้างเช่นดาวโชคลาภไปอยู่กับดาวพุธเห็นไหมก็เป็นดาวการงานก็แปลว่าอะไรได้โชคจากการทำงานงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆส่งผลอะไรแบบนี้นะได้หมดเลยนะโดดเด่นและที่สำคัญดาวโชคลาภไปอยู่ร่วมกับดาวพุธได้คู่ธาตุน้ำ น้ำแปลว่าซื้อใกล้ๆน้ำครับมีมุมที่จะถูกโอกาสถูกจะเพิ่มขึ้นเป็น100 เท่านะครับ อ่างน้ำสระบัวอะไรเล็กๆน้อยๆได้หมดเนี่ยอันนี้ดูดีนะอันนี้ฝากไว้เลยแล้วก็ซื้อตอนกลางวันด้วยเพราะอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์ต้องสว่างสว่างหน่อยอันนี้จะดีจะนำมาซึ่งโชคลาภนะนี่เราดูแบบเจาะลึกกันเลยนะแล้วระวังหน่อยนะบางทีต้องกลับเลขด้วยเพราะอะไรก็6ไปเล็งกับ7อ่ะศุกร์เสาร์คู่ศัตรูไม่ได้ออกตรงๆเช่นเล่น6 4ต้อง4 6 6ก็ตกเป็น9 4 9 9 4อะไรแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับให้รู้ไว้เลยอันนี้คือมุมโชคลาภของเราโชคลาภไปอยู่ในเรือนสุภะก็แปลว่ายังมีมุมที่จะประสบความสำเร็จความเจริญโชคลาภเดินถอยหลังว่าเขารอเราอยู่ไงเห็นไหมถ้าเลขที่เราเล่นยังไม่ออกก็ตามๆหน่อยก็จะมีมุมที่จะออกให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องงาน การงานเราคือดาวพุธครับ ดาวพุธย้ายออกจากเรือนมรณะเรียบร้อยแล้ว23กรกฎาคมนี้นะครับยังอยู่ในเดือนสิงหาคมเนี่ยทั้งเดือนเลยแต่วันที่เท่าไหร่ครับ11สิงหาไปแล้วจะเดินถอยหลังพักองศาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนวันที่11เนี่ยจากช่วงที่ฟังอยู่ก็ต้อง ทำแล้วก็ฟังแล้วก็ลงมือทำเลยครับจะประสบความสำเร็จงานเป็นราชาโชคเป็นมหาจักรมีทั้งงานง่ายงานยากมาให้เราทำได้งานแบบเบิ้ลๆยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวทำงานจ็อบเดียวจะได้ผล2ทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอัด1คลิปเนี่ยลงได้ทั้ง Facebook TikTok YouTube อะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็ได้หลายอย่างเหมือนเราผมก็เชื่อว่าคนธนูตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็จะ มีผลแบบเบิ้ลๆเนี่ยได้2ต่อได้2เด้งในเรื่องของงานนะเพราะฉะนั้นถ้ามีงานเยอะอย่าไปกลัวนะอย่าไปขี้เกียจอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ และยิ่งถ้าเข้า หลัง18สิงหาไปแล้วดาวอังคารก็ไปลอยอยู่ในเรือนการงานอังคารเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงเห็นไหมเขาต้องการให้เราบู๊ให้เราขยันอังคารอยู่ในเรือนการว่าถ้าขยันน่ะคุณมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จเพราะดาวการงานเราก็ไปอยู่ในภพอะไรครับสุภะโอ้โหไม่ดีได้ไงถูกไหมก็ต้องรีบลงมือทำเลยนะและหลัง11ไปแล้วก็เป็นงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆครับนี่แหละจะนำเงินนำทองให้เราได้อย่างมากมายเลยทีเดียวเชียวนะหรือหลังที่18ไปแล้วอังคารเนี่ย มาจากภพวินาศแล้วก็ภพปุตตะแปลว่าการงานเราเนี่ยต้องเน้นเป็นจ็อบเคสเคสลายลายคนคนชิ้นชิ้นอันอัน เป็นโปรเจกต์ไปจะดีงานออนไลน์งานต่างประเทศอะไรแบบนี้จะโดดเด่นนะครับอันนี้ให้รู้ไว้เลยนะ หรือเกี่ยวกับเด็กๆก็ได้เนี่ยได้หมดเลยผู้ในเรื่องการงานเนี่ยผมว่าดูพีคมากนะเพราะดาวพุธไปอยู่เจอดาวเสาร์คู่สมพลอยู่กับดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรอยู่กับดาวศุกร์ก็คู่ธาตุน้ำเห็นไหมดีๆทางนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นนี่ ลุยเลยครับ ในเรื่องของงานมันจะรุ่งโรจน์เจิดจรัสหรือคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานทำงานประจำจะได้มีงานเบิ้ลๆจะโชว์ศักยภาพมากขึ้นทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นทำธุรกิจเนี่ยก็โอ้โหเปิดตัวสินค้าได้เลยนะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ฟังเนี่ยถ้าอยากจะเปิดก็เปิดเลยครับจะยิ่งโดดเด่นนะไม่ต้องรอ11นะหลัง11ไปแล้วนี่จะเหนื่อยหน่อยนะครับตรงนี้ลุยเลย ต่อมาในเรื่องของครอบครัวครับ ครอบครัวเราก็ดาวพฤหัสไงอยู่ร่วมกับดาวราหูก็ยังมีมุมที่มันยังจะต้องมี อุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ดูแล้วไม่ได้เกินความสามารถ นะแต่ประเด็นเธอต้องดูดาวอังคารนี่แหละที่ดาวครอบครัวเราไปลอยอยู่อะอังคารในช่วงต้นเดือนมันยังเจอคู่ศัตรูไงก็แปลว่ายังมีเรื่องที่ต้องคอยแก้ปัญหากันอยู่นะครับแต่พอหลังวันที่18สิงหาไปแล้วเนี่ยดาวอังคารหลุดแล้วเห็นไหมก็ผลให้ในเรื่องของครอบครัวเราก็จะดีขึ้นหรือเราจะมีการมีงานเขาให้ไป work from home อะไรอย่างเงี้ยทำที่บ้านหรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับที่บ้านทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จใครทำกงสีก็จะดูดีหน่อยอะไรแบบนี้นะครับหรือมีอะไรก็ค่อยๆคุยค่อยจากันก็จะผ่านได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่ต้องฝากเลยก็ว่าได้นะครับเพราะดาวพุธตัวแทนความรักเนี่ยได้ทั้งมหาจักรและราชาโชคโอ้โหฮอตมากคนโสด ระหว่างเลือกไม่ถูกรักพี่เสียดายน้ำเสียดายน้องนะครับ หรือเป็นช่วงที่พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารเห็นไหมโอ้มีคนมากระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้ตัวเราอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกดีๆคนโสดนะอย่าไป เผลอนะเช็คก่อนว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับดูให้ดีๆแล้วกันนะแต่ถ้าภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่มากถือว่าความรักใช้ได้ฮอตมีเสน่ห์แรงเวอร์นะส่วนคนมีคู่แล้วเนี่ย ดาวคู่อยู่ในภพสุภะแปลว่าแนะนำให้พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะไปโรแมนติกกันที่อื่นบ้างก็จะดูดีนะดาวคู่ก็ไม่ได้อยู่ในมุมเสียหายนะมีอาทิตย์พุธศุกร์ เล็งเสาร์ได้หมดหรือคู่จะให้เงิน นี่ก็ได้อีกก็ถ่ายไปแล้วนะที่สองครับ คู่เนี่ยมีงานสองอย่างให้ทำคู่ก็เหนื่อยหน่อยหรือ 11 ถึง 30 ดาวคู่พระองศาแปลว่าอะไร คู่เจ็บไข้ได้ป่วยโรคเก่ากำเริบเราก็มีหน้าที่ดูแลเขาให้ดีเท่านั้นเองดาวคู่ไม่ได้มีมุมเสียหายมากนะครับตรงนี้นะ อันนี้ก็ยินดีด้วย สุดท้ายเรื่องลูกและบริวาร อันนี้เป็นดาวอังคาร นะครับเจ้าเรือนปุตตะเห็นไหมไปอยู่ในเรือน กัมมะโอ้โหหลัง18สิงหานี่กระจายงานให้ลูกน้องทำได้เลยครับจะขยันขันแข็งเขาไม่เจอคู่ศัตรูแล้วแสดงว่าเขาจะดีมากครับลุยเลยนะ ลูกน้องจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยลูกก็มีเกณฑ์จะ เขาเรียกอะไรตั้งใจทำมาหากินก็ได้ถ้าเขาเรียนอยู่เขาทำงานแล้วเขาก็เรียนอยู่เขาตั้งใจเรียนมากขึ้นถ้าเขาทำงานเขาจะตั้งใจทำงานคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็สบายใจมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันก็จะผ่านได้อย่างแน่นอน เลขนำโชคครับ47265ครับ อันนี้ฟังมาถึงตรงนี้ใครฟังถึงก็บอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นภาพรวมดาวจรนะไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่ง จะได้มากได้น้อยเนี่ยหรือถ้าให้แม่นยำให้ละเอียดเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดของท่านนะครับแล้วก็วันที่เกิดถามว่าถ้าอยากรู้จริงๆอาจารย์เกตเทวารับดูดวงแบบเจาะลึกแบบละเอียดเลยครับคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนทำตามลูกศรเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับ แล้วก็ทำตามที่ไลน์บอกและประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนและใครที่ฟังต่อจบอาจารย์จะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลที่เป็นภาพรูปดวงเราเองนะครับมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10 ดวงครับบวกดาวจรอีก10 ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @great เทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @great เทวา65นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็ add ไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ
และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรง